โอ้โอ้ โอ้ยเมื่อยหลังโอ้อากิ๊กมาก็ดีแล้วมาช่วยอาม่าจัดของตอนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปไหว้แม่ทาง มาหม้อนึ่งอยู่ไหนแล้ววะมา อากิ๊กแล้วหมูเห็ดเป็ดไก่อยู่ไหนอ่ะ อยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซอะอาม่าอาม่าไปเปิดดูก่อน แล้วส้มนี้ลื้อซื้อเจ้าไหนมา ถ้าหน้าตลาดอาม่าไม่ชอบมันนะแม่ค้าหน้าอาม่าหนูซื้อหลังวัดร้านอาเจโกไอ้ที่ว่าลูกมันสอบแพทย์ได้อะไอ้ลูกนั้นแหละหลังวัดอะที่เออจ้ะจ้ะอ้าวอากิ๊กแล้วอาลี่ลูกลื้อไม่ตื่นทีเหรอ เอ้ามันยังไม่ตื่นอีกเหรอ ลี่ โอ้โหอะไรเนี่ยลี่กูป่านี้เขายังไม่แต่งตัวเลยเขาจะไปกันแล้วเนี่ยเขาจะไปไหว้กันแล้วรีบแต่งตัว
จ้ามาเออเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
รีบนะเดี๋ยวไปไหว้ไม่ทันนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ก็บอกให้ลุก
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วลุก